ทำไมแต่งงานวันเดียวกันเป็นลูกบ้านซูเหมือนกันซูหวันถังได้แต่งกับมหาเศรษฐีแต่หนูต้องแต่งกับคนตาบอดหนูไม่แต่ง แต่ว่าหนูจะตายไปก่อน
อย่านะ คุณซูรีบหาทางสิจะให้ลูกสาวสุดที่รักของเราแต่งกับคนตาบอดจริงๆเหรอ
แต่ประธานฟู่จะเอาซูหวานถังสัญญาแต่งก็ลงไว้แล้วฉันก็ทำอะไรไม่ได้รันรานอย่าทำอะไรบ้าๆลงมาก่อน
หนูไม่สนหนูจะตายเดี๋ยวนี้
อย่า
รันรานอย่านะรันราน
ฉันยอมแลกสัญญาแต่งกับเธอ
แก พูดว่าอะไรนะ
คนตาบอดตระกูลกู้ฉันจะไปแต่งเองเธอก็ไปเป็นภรรยาเศรษฐีซะ
พูดจริงใช่ไหม
แต่สินสอดพันล้านของตระกูลกู้ฉันจะเอาไปทั้งหมด
ได้ไม่มีปัญหาเลยขอแค่เธอยอมแต่งกับคนตาบอดนั่นแทนน้องพ่อจะให้สินเดิมอีก100 ล้าน ฮะ
งั้น ขอบคุณนะคะพ่อ
<laughs> ก็เป็นลูกพ่อเหมือนกันพ่อก็รักลูกจริงๆฮะ
รักฉันเหรอ
ใช่
พี่ จะทิ้งมหาเศรษฐีอย่างฟู่จิ้นเหย่แล้วไปแต่งกับคนตาบอดที่ไม่รู้จักเหรอแน่ใจเหรอว่าจะไม่เสียใจทีหลัง
ทุกคนก็พูดว่ารักฉัน3 ปีก่อน แม่ฉันเพิ่งเสีย พ่อก็พาเมียน้อยกับลูกติดเข้าบ้านทันที ยังจะขาดฉันแลกเงินลงทุน
ลากออกไป
ปล่อยฉันนะ
กรอกยาแล้วส่งเธอไปห้องประธานจาง
นี่เหรอความรักของพ่อ
ใครกล้ายุ่งกับคนของฉัน
ฟู่จินเหย่โผล่มาจากไหนไม่รู้ ช่วยฉันไว้จากนรก
ฟู่จิ้นเย่มหาเศรษฐีเมืองจริง
ฉันเจอกับคุณหนูซูที่ห้างรักกันตั้งแต่แรกเห็น ใครกล้าแตะซูหวานถังอีกก็เท่ากับเป็นศัตรูกับฟู่กรุ๊ป ต้องตาย
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
เขาก็พูดว่ารักฉัน ยอมเอาตัวบังมีดแทนฉัน แต่ทั้งหมดนี้ ก็คือแผนหลอกทั้งนั้นฉันไม่เสียใจหรอกแต่ก่อนวันแต่ง เรื่องสลับคู่ห้ามบอกใครเด็ดขาด
ไม่ต้องห่วงนะพี่ฉันไม่พูดแน่นอน
คุณย่าคนที่ผมรักมีแค่หลานๆคนเดียว หลานๆทั้งใจดีกล้าหาญแล้วก็ฉลาดด้วยตำแหน่งคุณผู้หญิงฟู่ก็แค่เป้าล่อผมไม่อยากให้หลานๆแต่งเข้ามาก็ผมเตรียมคนไปชิงเจ้าสาวระหว่างทางเรียบร้อยแล้ว พอยิงเสร็จผมจะพาหลานๆไปคฤหาสน์ต่างประเทศพอตระกูลฟู่ผ่านวิกฤตแล้วค่อยแต่งงานกันอย่างสมเกียรติ
ที่แท้ฉันก็แค่โล่กันภัยของซูซินรานเขาสร้างกับดักขึ้นมาเอง รอให้ฉันตกหลุมแล้วค่อยทำลายฟูจินเย่ นายคิดว่าซูซินรานใจดี และกล้าหาญ แต่รู้ไหมว่า ซูซินรานทำลายครอบครัวฉัน อย่างแย่งของที่แม่ฉันทิ้งไว้ไป เอาคืนมานะ
อยากได้เหรอ นี่ก็กราบขอฉันสิ เชื่อฟังดีนี่
ถึงฉันจะรอสร้อยใหม่แล้ว แต่สุดท้ายก็เสียไปตอนที่ช่วยคน
คุณคะ
ในอุบัติเหตุรถชน
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ฟูจินเย่ฉันไม่มีทางเป็นโลกกันให้ซูซินราน นายก็ไม่ต้องไปยิงเจ้าสาว ชอบความใจดีของเธอใช่ไหม งั้นฉันจะยกเธอให้เลย
เซียวเย คิดอะไรอีกล่ะ
คุณย่า ถ้าไม่ใช่เพราะหลานๆผมคงตายในอุบัติเหตุนั่นไปแล้ว ผมจะตอบแทนคุณแน่นอน ตั้งแต่ตอนนั้นผมบอกกับตัวเองว่า ถ้าเพื่อหลานๆแล้ว ผมยอมทำทุกอย่าง แม้ว่า ต้องแต่งกับซูหวาถัง
หลอกกันนี่ ที่แท้ทุกอย่างก็แค่หลอก ฮัลโหล
ถังถังฉันคิดถึงเธอ
ฟูจินเย่ไหนๆก็ชอบเล่นละคร รักซูซินหลานสักขนาดนั้น งั้นเกมนี้ ฉันจะเล่นต่อกับนาย ฉันก็คิดถึงนาย
ถังถังอย่าลืมนะ พรุ่งนี้เราต้องไปลองชุดแต่งงานกัน
โอเค
อย่าลืม พาซูซินหลาดมาด้วย เธอแต่งวันเดียวกับเธอ จะได้ลองพร้อมกัน
ที่แท้ทุกอย่างมีเบื้องหลังหมด
Happy Valentine
ไม่ว่าจะไปไหน
ลาลา
นายก็จะหาทางให้พาซูซินหลานไปด้วยเสมอ
ได้ยินว่าเธอชอบกุหลาบสีฟ้า ฉันเลยหยิบมาให้ดอกนึงนะ
รู้ได้ยังไงว่าฉันชอบกุหลาบสีฟ้า ขอบคุณนะพี่ฟู่
รู้ใจซูซินราน ดีกว่าฉันซะอีก
พี่ฟู่รู้ได้ไงว่าฉันชอบกินพวกนี้ทำให้ฉันโดยเฉพาะเหรอ ใช่ไหมพี่
แม่คะ
ถังถัง ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้
ไอเด็กบื้อเอ้ย ปากบอกว่าชอบซูซินราน แค่หลอกใช้ถังถัง แต่ดูเขาสิ ร้อนรนแทบตาย
สู้หลานถัง
ถ้ารักใครจริง มันปิดไม่มิดหรอก
ตกใจหมดเลย นึกว่าเป็นอะไรไปแล้ว
กลัวฉันตายแล้ว จะไม่มีใครเป็นโลกกันภัยให้ซูซินรานมั้ง
ร้องไห้ทำไมใครรังแกเธอ บอกฉันมา ฉันจะไปจัดการให้
ถ้าเป็นนายล่ะ
จะลงโทษฉันได้เลย ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรหรอก
พี่ฟู่
ลานลาน
คราวก่อนฉันบอกว่าอยากได้สร้อยที่มีเส้นเดียวในโลก ไม่คิดเลยว่าพี่จะลงมือทำให้ฉันโดยเฉพาะ
ทำเล่นๆน่ะเธอชอบก็ดีแล้ว
ประธานฟู่ทำไมต้องลงมือทำสร้อยเส้นนี้เองล่ะครับ มือพังหมดแล้ว
เธอบอกว่าอยากได้ของขวัญที่มีชิ้นเดียว ฉันต้องทำเอง ถึงจะคู่ควรกับเธอ
จินเย่กำลังเตรียมของขวัญให้ฉัน เขาคงอยากจะเซอร์ไพรส์ฉันแน่ๆ งั้นฉันก็ให้ของขวัญเขาสักชิ้น ฉันอุตส่าห์ตั้งใจเตรียมของขวัญให้เขา แต่เซอร์ไพรส์ของเขากลับให้ซูซินดานแทน
ขอบคุณนะคะพี่ฟู่ ของขวัญชิ้นนี้ฉันชอบมาก ว่าแต่พี่คะ ได้ยินว่าพรุ่งนี้จะไปลองชุดแต่งงาน ขอไปด้วยได้ไหม
ได้เลย ถังๆลานลานแต่งงานวันเดียวกับเธอ ลองพร้อมกันสะดวกดี พอดีฉันก็เตรียมไว้2 ชุด
พอดีงั้นเหรอ วางแผนไว้นานแล้วสินะ
คุณผู้หญิงคุณหนูรอง นี่ชุดที่ประธานฟู่เตรียมไว้ให้ทั้งสองคน ชุดแรกนี่ดีไซเนอร์ระดับท็อปหลายคน ใช้เวลาทำตั้ง3 ปี ส่วนชุดที่สองเป็นฝีมือดีไซเนอร์หน้าใหม่
ฉันเลือกชุดแรกค่ะ
ฉันเลือกชุดแรก ขอโทษนะพี่ ไม่รู้ว่าพี่ก็ชอบ ฉันผิดเอง อย่าลงโทษฉันเลย
ซูซินราน ไปเรียนหลักสูตรมายาที่ไหนมาอีกล่ะ ฝีมือการแสดงดีขึ้นเยอะ ฉันเคยลงโทษเธอเมื่อไหร่
พี่ อย่าพูดแบบนั้นเลย ฉันจะกราบขอโทษพี่ก็ได้นะ
พอแล้ว สู้หลานถัง ทำไมถึงชอบรังแกหลานบ่อย เธอเป็นน้องสาวเธอนะ
ฟูจินเย่ เราอยู่ด้วยกัน3 ปี ใครกันแน่ที่รังแกใครนายยังไม่รู้เหรอ
ชุดแรกไม่เหมาะกับเธอ ให้หลานไปเถอะ
แต่ฉันชอบ
ฉันบอกแล้วไง ชุดนี้ไม่เหมาะกับเธอ ให้หลานๆเลย
แน่ใจเหรอ
ถังถังอย่าเป็นแบบนี้นะ ชุดที่สองเหมาะกับเธอกว่า
ก็ได้ ฉันเปลี่ยนก็ได้
ขอบคุณนะคะพี่ฟู่
คุณผู้หญิง คุณหนูรอง ฉันจะพาทั้งสองไปลองชุดแต่งงานตรงโน้น ตามฉันมาค่ะ
เธอยอมง่ายขนาดนี้เหรอ เมื่อก่อนต้องมีเรื่องใหญ่แล้ว แต่ก็เธอเชื่อฟังขึ้นก็ดีเหมือนกัน
พี่ฟู่ พี่ฟู่ พี่ว่าฉันสวยไหม
สวยจ้ะ
ว้าว คุณผู้หญิงสวยมาก
สวยจริงๆ คุณผู้หญิงเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็น หนึ่งนี่แย่งซีนฉันอีกแล้ว
ฟูจินเย่ นี่เป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้ายที่ฉันใส่ชุดแต่งงานเพื่อเธอ
ถังถังเธอใส่ชุดนี้ก็ยังสวยอยู่ดี เกิดอะไรขึ้น
ประธานฟู่คุณผู้หญิงแพ้ผ้าไหม
ทำไมไม่บอกฉันแต่แรก ไปเอายามาเร็ว
ฟูจินเย่ ฉันไม่เคยบอกเธอเหรอ
นี่คือของขวัญที่ซื้อมาฝาก
คันมาก
เธอแพ้ผ้าไหมเหรอ จากนี้ในบ้านฟู่ห้ามมีผ้าไหมอีก ขอโทษนะถังถัง ฉันจำผิดเอง คราวหน้าฉันจะจำไว้
ไม่มีคราวหน้าแล้ว
หวานถังหวานถัง
เอ้าพี่ฟู
ถังถัง ไม่มีคราวหน้าอีกแล้วหมายความว่าไง อีกอาทิตย์เดียวเราก็แต่งงานกันแล้ว ไม่ต้องห่วง ฉันจะเตรียมชุดแต่งงานที่สวยที่สุดให้
ขอโทษนะครับ ฉันไม่รู้ว่าพี่แพ้ผ้าไหม ไม่งั้น ฉันคงไม่ให้พี่เปลี่ยนชุด
ถังถัง
นี่
พี่ฟู พี่ฟู พี่ฟูช่วยฉันด้วย พี่ฟู
ฟูจินเย่ช่วยฉันด้วย
พี่ฟู
เงย
ฉันลืมไปได้ยังไง ว่าฉันก็แค่เครื่องมือที่เขาใช้เพื่อปกป้องซูซินราน
ฟูจินเย่ตระกูลฟู่ทำให้ครอบครัวฉันพัง วันนี้ฉันจะให้แกเสียคนรักไป ให้แกเจ็บไปทั้งชีวิต
ฟูจินเย่
อย่านะ
เงย
ถังถัง ถังถัง ทั้งที่ฉันรักหลานหลาน แต่พอเห็นสู้หวานถังเจ็บ ใจมันก็เจ็บไปด้วย หมอ หมอมาเร็ว
ฟูจินเย่นายให้ฉันบังมีดแทนซูซินรานเอง ร้องไห้ทำไม
ฟื้นแล้วเหรอ ถังถัง
พี่ฟื้นสักที พี่ฟูนั่งเฝ้าเตียงพี่3 วัน 3 คืนแล้ว
ทำไม
พี่เป็นความผิดฉันเอง ถ้าฉันไม่อยู่ตรงนั้น พี่คงไม่เจ็บหรอก
หุบปากซะ
ถังถัง ถ้าเลือกได้ ฉันยอมโดนแทนเอง เธอรู้ไหม ตอนที่เธอหมดสติ ฉันกลัวแค่ไหน
ฟูจินเย่ ปากบอกว่ารักฉัน นี่เหรอคือความรักของเธอ น่าขยะแขยงจริงๆ ออกไปซะ บอกให้ออกไปไง ออกไป
พี่ฟู
หลานหลาน
พี่ฟู ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
หลานหลาน สวรรค์ถัง จะตีฉันก็ได้ แต่ทำไมต้องทำร้ายหลานหลาน ทำเกินไปแล้วนะ
ฟูจินเย่นายเคยช่วยชีวิตฉัน แต่ตอนนี้ให้ฉันบังมีดแทนซูซินราน ชีวิตแลกชีวิต เราไม่ติดค้างกันอีกแล้ว
น่าสงสารจัง หมดสติทั้งวัน ไม่มีใครมาเยี่ยมเลย
คุณหนูรองบ้านซูที่อยู่ห้องข้างๆ แค่หัวถลอกนิดเดียว คนมาเฝ้าเต็มไปหมด คู่หมั้นเธอก็ยังมา
ช้าๆหน่อย
ช่างมีความสุขที่แท้ฉันต่างหากที่เป็นคนนอก แต่เมื่อก่อน ฉันก็มีครอบครัวที่อบอุ่น
ทั้งถังกลับมาแล้ว วันนี้วันเกิดลูก ดูซิแม่ทำอะไรไว้บ้าง
ของโปรดทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะคะแม่
ซูฉิง ฉันเหนื่อยแทบตาย ดูแลบ้านหลังนี้ แต่เธอกลับไปคบกับผู้หญิงคนอื่น ยังมีลูกอีกคนด้วย ฉันจะทำยังไงดีทั้งๆจะทำยังไงดีล่ะ
พี่จ๋าพูดอะไรเนี่ย คนที่ไม่มีใครรัก ถึงจะเรียกว่ามือที่สาม
ใช่เลย แม่ แม่คะ แม่ไม่เป็นไรใช่ไหม แม่ แม่คะ ตื่นสิคะแม่ แม่ ฟูจินเย่ไหนๆก็ชอบซูซินรานแล้ว ทั้งอ่อนโยนทั้งใจดี งั้นฉันจะรอดู วันที่นายเห็นธาตุแท้ของเธอ อีก3 วันก็จะถึงวันแต่ง ฉันจะได้หนีออกจากตรงนี้ ไม่มีใครรักฉัน งั้นฉันก็จะรักตัวเอง
คุณหนูซู แผลยังไม่หายดี จะรีบออกจากโรงพยาบาลได้ยังไง แถมยังไม่มีใครมารับเลย
ฉันไปเองได้ค่ะ ขอบคุณ ชุดนี้ ช่วยจัดการให้หน่อย
ได้เลยค่ะ คุณหนูซู
อีกแค่2 วันก็แต่งงานแล้ว จะได้หลุดพ้นสักที ที่นี่ที่ไหน ฉันโดนลักพาตัว
คุณหนูใหญ่ตระกูลซูใช่ไหมได้ยินมาว่าเธอทำให้น้องสาวหมดสติไม่ฟื้น ไม่รู้สึกผิดบ้างเลย วันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอให้สาสมแทนเขา เดี๋ยวอาจจะเจ็บหน่อยนะ แต่ว่าต้องจำบทเรียนวันนี้ไว้ให้ดี เธอทำร้ายหลานๆก่อน อย่าใจอ่อน ยังไม่พอ ลุยต่อ
ฟูจินเย่ เราจบกันจริงๆแล้ว
ขอโทษนะ ถังถัง ฉันพลาดไปเอง ทำให้เธอถูกลักพาตัว แต่เธอก็ทำร้ายหลานๆ ครั้งนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน รู้ว่าผิดแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
อย่าโกรธเลยนะ พรุ่งนี้ก็แต่งงานกันแล้ว ฉันเตรียมของขวัญไว้ให้
อ๋อ คุณผู้หญิง นี่คือประธานฟู่ประมูลมาให้คุณโดยเฉพาะสร้อยเพชรสีน้ำเงินที่เคยเป็นของราชินียุโรปและเกาะส่วนตัวในทะเลแคริบเบียน นี่คือกรรมสิทธิ์ของเกาะและวิลล่าหลายหลังบนยอดเขา
ชอบไหมถังถัง
ชอบค่ะ ฟูจินเย่ ในงานแต่งพรุ่งนี้ ฉันก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้นะ
ของอะไร ถึงลึกลับขนาดนี้
พรุ่งนี้ นายก็จะรู้เอง
โอเค งั้นฉันจะตั้งตารอของขวัญชิ้นนี้ ขอให้ฉันจะไม่ลืมไปทั้งชีวิต
ไม่ต้องห่วง แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับทั้งคืน ในที่สุดก็ได้แต่งงานแล้ว
คุณย่าพูดอะไรเนี่ย ผมแต่งงานกับซูหว่านถังก็แค่เพื่อปกป้องหลานๆเท่านั้น ไม่ได้ตื่นเต้นสักหน่อย ผมก็แค่ อยากรู้เซอร์ไพรส์ที่เขาพูดเมื่อวาน
ฟูจินเย่ พรุ่งนี้แต่งงาน ฉันก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้
ไปกัน ถือของขวัญไปรับเจ้าสาวที่บ้านซู
ครับ
ไอเด็กบื้อ ต้องพาถังถังกลับมาอย่างสมเกียรติ ทุกอย่าง ยังแก้ทัน
แม่คะ แม่ชอบพูดว่าฉันต้องแต่งกับคนที่ฉันรัก แต่ตอนนี้ฉันต้องแต่งกับคนที่ไม่รู้จัก ขอให้ฉันมีอิสระและความสุขตลอดไป
สู้หวานถัง คนจากบ้านกูมารับถึงหน้าบ้านแล้ว เธอไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม เรื่องแต่งงานแทนรานรานน่ะ
ไม่เปลี่ยน
100 ล้าน รีบออกมาใส่ชุดแต่งงานของรานรานด้วย
นี่คือของของฉัน ช่วยส่งให้บ้านกู้หน่อย
พี่จ๋าจะได้แต่งกับคนตาบอดคนนั้นแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
พูดอีกคำเดียว ฉันจะไม่เปลี่ยนแล้วนะ
พ่อครับ
อ๋ออืม
ผมมารับหวานหวานกลับบ้าน เตรียมของขวัญเล็กๆให้ท่าน มีของหลานๆด้วย
โอ้โห อุ้ยอุ้ยประธานฟู่ใส่ใจจริงๆ <laughs> มามารับไว้เลย <laughs> ประธานฟู่ชอบรันรานขนาดนี้ ให้รันรานแต่งแทนซูหวานถัง เขาต้องพอใจมากแน่ <laughs> มาเลยประธานฟู่เชิญข้างในเลย
คุณซูครับ
เอ๊ะ
คุณชายเราสายตาไม่ดีออกไปไหนลำบาก ผมมารับเจ้าสาวแทน
โชคดีที่ซูหวานถังยอมเปลี่ยนตัวกับหลานราน ไม่งั้นชีวิตรานรานต้องพังหมดแน่ เข้ามาเถอะ เอ้าประธานฟู่มาเลยเชิญข้างใน
สุวรรณถัง บอกไว้เลยนะ พี่ฟูต้องชอบฉันแน่ เขาแค่เกรงใจถึงไม่ทิ้งเธอ พอเขารู้ว่าคนที่แต่งกับเขาคือฉัน ต้องดีใจมาก
เขาต้องดีใจแทบตายเลยล่ะ
บ้านฟูกับบ้านกู้ขันหมากมาถึงหน้าบ้านแล้ว รีบคลุมผ้าให้เรียบร้อย
ลูกสาวบ้านซูสองคน คนหนึ่งแต่งกับมหาเศรษฐี อีกคนแต่งกับคนตาบอด ไม่ยุติธรรมเลย
Remember the days we felt together.
ฟูจินเย่ ชาตินี้ทั้งชาติ เราไม่ต้องเจอกันอีก
แปลกจัง ทำไมในใจฉันมันไม่สงบ เหมือนกำลังจะเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไป
You and I, baby, never let it go.
หวานถัง
Oh no.
ไม่ใช่ เธออยู่บนรถคันนั้นได้ยังไงงั้นฉันแต่งงานกับใคร